กาละแมมีเรื่องเล่า ผีจ้างหนัง ก่อนจะไปฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายแมด้วยนะคะ ที่มาของผีจ้างหนังจากเจ้าของกิจการแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่รู้จักไปทั่วประเทศ จากเรื่องเล่าผีจ้างหนัง โดยมีบุคคลนิรนามไปว่าจ้างฉายหนัง แจ่มจันทร์ภาพยนตร์ ในตัวเมืองอุดรธานี ไปฉายหนังในเกาะคำชะโนด และพบว่าละแวกที่ฉายหนังนั้นไม่มีหมู่บ้านใดๆ โดยคนในหมู่บ้านใกล้เคียงแถวนั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้เดินทางมาดูหนังคืนนั้น แต่คนฉายหนังก็ยืนยันว่าตอนดึกๆมีคนนั่งดูหนังที่ฉายเต็มไปหมด คุณธงชัย แสงชัย เจ้าของหนังเร่บริษัทแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ กล่าวในบันทึกประวัติคำชะโนด ของนายสวาท บุรีเพีย อดีตศึกษาธิการอำเภอบ้านดุง เรื่องเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีคนมาว่าจ้างให้หนังของผมไปฉายที่บ้านวังทอง อำเภอบ้านดุง ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ค่าจ้างตกลงกันไว้ สี่พัน บาท มีหนังฉายสี่เรื่อง แต่มีสัญญาพิเศษอยู่หนึ่งข้อ คือ ให้ฉายถึงแค่ตีสี่เท่านั้น ห้ามฉายถึงสว่าง พอตีสี่ก็รีบเก็บข้าวของออกจากสถานที่ฉาย ซึ่งผมได้ฟังก็แปลกใจมาก แต่ไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้น เพราะเห็นว่าเป็นความต้องการของผู้ว่าจ้าง จึงไม่ได้ซักถามถึงเหตุผล แต่ปกติแล้วเวลาไปฉายหนังที่อื่น ชาวบ้านมักจะให้ฉายถึงสว่างทุกเจ้าไป หลังจากนั้นผมก็ได้ส่งหน่วยฉายหนัง ไปตามที่ได้ตกลงกันไว้ ในตอนเช้า พนักงานของผมจำนวนเจ็ดคน ซึ่งกลับมาจากฉายหนังเมื่อคืน ก็เล่าให้ผมกับภรรยาฟังว่า เมื่อคืนไปฉายหนังให้ผีดู เด็กๆเล่าให้ฟังว่า หนังเริ่มฉายตั้งแต่ตอนสามทุ่ม ในตอนหัวค่ำไม่เห็นผู้คน ก็สงสัยว่าหายไปไหนกันหมด แต่พอสามทุ่ม ก็มีคนมาเป็นจำนวนมาก และที่แปลกคือ ผู้หญิงซึ่งนุ่งขาวห่มขาว จะนั่งอยู่ด้านหนึ่ง ส่วนผู้ชาย ใส่เสื้อผ้าสีดำ จะนั่งอีกข้างหนึ่ง และคนทั้งหมดก็นั่งกันสงบเรียบร้อย เหมือนจะไม่เคลื่อนไหวตัว และที่ยิ่งกว่านั้นคือ ไม่ว่าจะฉายหนังอะไร ก็ไม่มีการส่งเสียงเอะอะ เหมือนกับฉายหนังกลางแปลงทั่วไป ฉายหนังบู๊ก็เฉย ฉายหนังตลกก็เฉย ไม่มีเสียงหัวเราะ อีกอย่างหนึ่ง งานนี้ไม่มีร้านขายของจำพวกของกินเลย โดยทั่วไป งานอื่นๆจะมีร้านขายขนม ขายบุหรี่ พอถึงตีสี่ พวกคนดูก็ไม่รู้หายไปไหนกันหมด หายไปเร็วมากเหลือเกิน พวกเด็กๆ เขาก็รีบเก็บข้าวของออกจากสถานที่ฉายหนัง พอขับรถมาถึงหมู่บ้านวังทองตอนเช้า ก็แวะซื้อบุหรี่ก่อนเลย เนื่องจากเมื่อคืนไม่มีขาย ชาวบ้านถามว่าไปฉายหนังที่ไหนมา เด็กๆก็บอกว่า ฉายในหมู่บ้านวังทอง แต่ชาวบ้านกลับยืนยันว่าไม่มีหนังมาฉายในหมู่บ้านเลย เรื่องก็เลยยุ่งว่าเมื่อคืนไปฉายหนังที่ไหนมา ในที่สุดเมื่อสอบถามกันจนเป็นที่เข้าใจ ชาวบ้านสรุปว่า สงสัยพวกคุณจะไปฉายหนังที่ในดงคำชะโนด ซึ่งเป็นสถานที่ลี้ลับที่เชื่อว่าเป็นเมืองพญานาค มีภูตผีปีศาจสิงสถิตอยู่ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านวังทองนี่เอง พวกเด็กๆก็เลยเชื่อว่าถูกผีจ้างไปฉายหนังจริง อย่างที่ชาวบ้านว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมก็อยากจะพิสูจน์ความจริง จึงเดินทางไปที่บ้านวังทอง ผมไปที่ดงคำชะโนด ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปสักสามกิโลเมตร แต่ที่ผมแปลกใจมาก เพราะดงไม้ที่ผมมองเห็นอยู่กลางทุ่งนา ห่างจากตัวถนนครึ่งกิโลเมตร เป็นดงไม้ทึบ อย่าว่าแต่ให้ขับรถยนต์จะเข้าไปข้างในเลย แม้แต่จะขึงตั้งจอหนังก็ยังไม่ได้ด้วย ผมจึงไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาในหมู่บ้านวังทอง หรือหมู่บ้านใกล้เคียง มีการฉายหนังกันบ้างไหม ทุกคนต่างก็ยืนยันว่า ไม่มีหนังเข้ามาฉายเลย ทำให้ผมงุนงงเป็นอันมาก ทำให้ผมต้องเดินทางกลับไปที่ดงคำชะโนดอีกครั้ง เพื่อหาข้อพิสูจน์ว่าเด็กๆได้มาฉายหนังที่นี่จริง ในที่สุดก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าเด็กๆของผมได้เข้าไปฉายหนังในดงคำชะโนดจริง นั่นก็คือ ตรงขอบถนน มีรอยรถยนต์แล่นผ่านลงไปในหลุมดินข้างทาง รอยรถนั้นแล่นผ่านเข้าไปในท้องท้องนา ซึ่งเป็นที่ลุ่มน้ำขัง ไม่น่าเชื่อเลยว่ารถฉายหนังจะแล่นเข้าไปในดงคำชะโนดนั้นได้ ด้วยความประหลาดใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณธงชัยได้ไปนมัสการหลวงปู่คำตาสิริสุทโธ เจ้าอาวาสวัดสิริสุทโธคำชะโนด ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆดงคำชะโนด และได้ไต่ถามถึงเรื่องนี้กับเจ้าอาวาส ซึ่งท่านก็ได้เมตตาเล่าให้ฟังว่า คงเป็นเพราะช่วงนั้นเป็นเทศกาลของบรรดาวิญญาณ ซึ่งอาศัยอยู่ในดงไม้นี้ จึงได้ว่าจ้างให้หนังมาฉายฉลองเหมือนพวกมนุษย์ วิญญาณเหล่านั้น ชาวอีสานเรียกว่า ผีบังบด ในวันนั้นที่วัดไม่ได้มีการจัดงานแต่อย่างใด แต่ในป่าคำชะโนดจะมีเสียงซู่ซู่เหมือนกับมีพายุพัดเข้ามา ทั้งๆที่คืนนั้นไม่มีลมใหญ่พัดมาจากไหนเลย ในขณะที่หลวงปู่คำตาเล่าเรื่องนี้อยู่ ก็ปรากฏว่ามีงูตัวหนึ่งสีดำสนิท ท่าทางน่ากลัว เลื้อยเข้ามานอนขดอยู่ตรงหน้าของท่าน ผมและภรรยาตกใจมาก แต่หลวงปู่คำตาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก คงจะเป็นวิญญาณของผู้ที่อาศัยอยู่ในดงไม้ ไม่ต้องการให้ท่านเล่าหรือเปิดเผยอะไรต่อไป จึงได้ส่งให้งูตัวนี้มาปรากฏเพื่อเป็นการเตือน หลังจากนั้นท่านจึงขอตัวไม่เปิดเผยรายละเอียดใดๆ แต่ผมก็เชื่อว่ายังมีอะไรที่แปลกน่าสนใจอีกมากเกี่ยวกับดงคำชะโนดนี้ ที่มาของผีจ้างหนังจากลูกสาวเจ้าของกิจการ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อธนาทิพย์แสงชัย เป็นลูกสาวของเจ้าของกิจการแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ ร้านดังที่ทุกท่านในเว็บเข้าใจกันแล้วว่าได้ไปจัดฉายภาพยนตร์ให้ผีดู ได้มีคนบอกให้ดิฉันมาเปิดอ่านดูกระทู้ต่างๆ แล้วเข้าใจว่าหลายท่านสับสนกับเรื่องผีจ้างหนังดังกล่าว เพราะมีหลายกระแสมาก ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับทางบ้านค่ะ และทางบ้านของดิฉันก็ไม่มีความต้องการที่จะอยากเด่นดังในเรื่องแบบนี้ ดังที่บางท่านเข้าใจ ดิฉันเคยไปที่คำชะโนดด้วยตัวเองหลายครั้งแล้ว ก็จะเจอคนแก่ๆที่คอยมานั่งเล่าเรื่องแบบใส่สีตีไข่ เพื่อให้ดูน่าสนใจมากขึ้น โดยที่เขาก็ไม่ทราบว่าครอบครัวดิฉันเป็นใคร จนกระทั่งได้มีการแสดงตัว จึงยอมรับว่าได้เล่าเกินความเป็นจริงอยู่มาก ดิฉันอยากเรียนให้ทุกท่านที่อยู่ในเว็บนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆให้ทราบกันว่า ตอนที่มีคนมาจ้าง เป็นชาวบ้านผู้ชายชื่อ นายจำปา คำแก้ว เป็นชาวบ้านหมู่บ้านวังทอง ได้มีการว่าจ้างให้ไปฉายภาพยนตร์ที่บ้านคำชะโนด เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่พัน บาท โดยมีเงื่อนไขว่าให้เก็บของออกจากที่ฉายในเวลาตีสี่ ทางร้านตามใจลูกค้าเป็นสำคัญ จึงไม่ได้เอะใจอย่างไร จากวันที่ไปฉายมีคนงานไปทั้งหมดห้าคน โดยมีสิ่งปกติดังนี้คือ หนึ่ง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จึงจะมีชาวบ้านเริ่มทยอยมาดูหนัง ปกติจะมากันตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกา สอง ไม่ว่าหนังจะเป็นบู๊หรือตลกอย่างใดก็ตาม ไม่มีการแสดงความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น สาม เมื่อใกล้เวลา สี่นาฬิกา ทุกคนก็รีบเก็บของกลับทันที สี่ ไม่มีแม่ค้ามาขายของแม้แต่เจ้าเดียว จากความผิดปกติข้อสี่นั้นทำให้คนงานไม่มีบุหรี่สูบ เมื่อสว่างจึงได้แวะที่หมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อซื้อบุหรี่ โดยได้ถามคนขายว่าได้ไปดูหนังเมื่อคืนหรือเปล่า คนขายจึงถามว่าฉายที่ไหนไม่รู้เรื่อง คนงานได้บอกว่าฉายที่บ้านคำชะโนด จึงทำให้เกิดความสงสัย จนนำไปถึงการร่ำลือว่าโดนผีหลอก เพราะที่ตรงนั้นรถใหญ่ไม่สามารถเข้าไปได้แน่นอน เพราะเป็นดินที่น้ำซับ เมื่อคนงานทั้งหมดกลับมาที่บ้าน ก็ได้ตื่นเต้นตกใจว่าผีหลอกแน่นอน และได้นำมาเล่าให้พ่อของดิฉันฟัง แต่ท่านก็ลงความเห็นว่าทั้งหมดเมาจึงคิดไปเอง ซึ่งปกติคนงานก็กินเหล้ากันเป็นประจำ และสิ่งที่คนงานเล่า ก็ถือเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยาก คุณพ่อจึงไม่สนใจถามความต่อ แต่เรื่องมันเริ่มมาดังหลังจากนั้นสองเดือนผ่านไป ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นเริ่มบอกกันปากต่อปาก และแน่นอนว่าก็ต้องบิดเบือนความจริงให้ดูเหมือนนิยายสยองขวัญ เพื่อให้ดูน่าติดตาม ดิฉันอยากจะบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมีเพียงเท่านี้จริงๆค่ะ เงินที่ได้รับมาก็เป็นเงินปกติ ไม่ได้เป็นใบไม้หรืออะไรก็ตามที่คนกล่าวอ้าง ดิฉันเคยเห็นใบสัญญาจ้างหนังกับตาตนเองว่า ได้มีคนมาจ้างจริงๆ ซึ่งภายหลังเมื่อกระแสมันแรงมากขึ้น พ่อกับแม่ของดิฉันจึงเริ่มเก็บข้อมูล และได้ไปพบเจ้าอาวาสวัดที่หมู่บ้านนี้ ก็ได้รับทราบข้อมูลหลายอย่างที่หากนำมาบอกคงยืดยาวเกินไป ทั้งนี้ที่ดิฉันได้มาลงกระทู้นี้เพื่อให้ทุกคนรับทราบและเข้าใจด้วยว่า ทางบ้านของดิฉันไม่เคยมีเจตนาที่จะทำเรื่องแบบนี้มาหลอก เพื่อให้ตัวเองดัง หรืออะไรก็ตามที่เป็นการไม่ดี ทางบ้านดิฉันได้เปิดร้านมีชื่อเสียงทางด้านฉายภาพยนตร์กลางแปลงมานานแล้ว ก่อนที่จะมีเรื่องนี้เสียอีก หากไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านลองถามคนในจังหวัดอุดรรุ่นเก่าๆดูได้ ว่ามีใครไม่รู้จักแจ่มจันทร์ภาพยนตร์หรือไม่ ตัวดิฉันและครอบครัวก็เป็นคนมีการศึกษา ซึ่งขณะนี้ดิฉันก็กำลังศึกษาปริญญาโท